เป็นเรื่องของคุณตาคุณยายเขาสร้างป้ายรถเมล์ป้ายรถเมล์เนี่ยฟังดูแล้วอาจจะไม่ค่อยเป็นเรื่องที่แปลกเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าป้ายรถเมล์นี้เนี่ยเป็นป้ายรถเมล์จากแอนิเมชันเรื่องโทโทโร่นะฮะอันนี้เล่าเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจริงๆ
ฮะ อืม
สตูดิโอจิบลิที่เป็นเจ้าของบริษัทแอนิเมชันที่ทำแอนิเมชันเยอะแยะหลายเรื่องเลยเนี่ยนะฮะโตโทโร่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องดังเรื่องนั้นของเขาเหมือนกันนะฮะเขากำลังจะเปิด
ครับ อืม
theme park ตอนนี้เราก็เข้ายุคเข้ากระแสเลยเอาเรื่องนี้เข้ามาเล่าให้ฟังเลยละกันนะครับผมเพราะว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยเชื่อเลยว่าคนทั้งโลกจะต้องหลงรัก
อ่า ครับ
แอนิเมชันจากสตูดิโอนี้จิบลินะฮะนี่ก็คือ
โดยเฉพาะเรื่องนี้ดังมากอันนี้ภาพจำ
My Neighbor Totoro
ฮะ
ตอนนี้มีเรื่องราวน่ารักน่ารักนะครับผมใครที่เป็นสาวกมาแอนิเมชันเรื่องนี้โตโตโร่เพื่อนรักก็น่าจะคุ้นเคยกับฉากนี้แหละนะฮะก็โตโตโร่ยืนอยู่ที่ป้ายรถเมล์นะครับรอจะไปส่งน้องๆเขาก็มีสถานที่ที่เหมือนจะเป็นสถานที่จริงเลยหลุดออกมานะครับผมในเมืองทาคาฮารุจังหวัดมิยาซากิครับผมนี่เป็นไงน่ารักไหมผมว่ามันจะต้องเป็นจุดที่คนมาถ่ายรูปกันแบบระเบิดเถิดเทิงเสียอย่างเดียวว่ามันไม่มีต้นไม้อยู่ด้านหลังเพราะว่าถ้าตามอนิเมะจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีต้นไม้ใหญ่อยู่ด้านหลังนะครับผม
อืม ครับเขาเพิ่งปลูกไงเขาเพิ่งปลูกรอก่อน
คุณตาคุณยาย เขาเพิ่งปลูก
ครับผม
อาจจะสัก80 ปีมั้งพี่
ครับผมเออเออฮะ
กว่าจะได้ต้นเท่านั้น คุณตาคุณยายชาวญี่ปุ่นเขาก็สร้างป้ายรถเมล์โทโทโร่นะครับเพื่อให้เป็นของขวัญหลานในเมืองทาคารุแล้วก็กลายเป็นจุดเช็คอินนะฮะยอดฮิตของคนทั่วโลก
อ๋อเดี๋ยวโทษ เมื่อ กี้คือภาพคุณตาเหรอที่กำลังทำพื้นทำอะไรอยู่อะเนี่ยเหรอที่ยืนนี่คือคุณตา
อันนี้ ไอ้ไม้นี่คือโครงน้องโตโตโร่นะ
โอ้โห โอ้โห
เนี่ยคือตั้งใจสร้างอย่างพิถีพิถันนะครับผมตั้งแต่วางรากฐานพื้นอย่างที่พี่ก๊อฟบอกจนถึงขั้นโครงของน้องโตโตโร่ทำจากกรอบไม้แล้วก็ทาคอนกรีตเป็นประติมากรรมที่ตกแต่งเก็บรายละเอียดนะฮะเพื่อให้ออกมางานออกมาเนี่ยเหมือนจริงที่สุดเพื่อแลกกับความสุขหลานๆ ตอนแรกเนี่ยทำให้หลานแต่ปรากฏว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดคือสิ่งที่มันเซอร์ไพรส์กว่านั้นก็คือแฟนๆของโตโตโร่จากทั่วทุกมุมโลกต้องบอกว่าทั่วทุกมุมโลกนะครับหลั่งไหลเข้ามาเยี่ยมชมหมู่บ้านแห่งนี้เป็นจำนวนมากแล้วก็ถ่ายรูปเช็คอินนะครับกับป้ายรถเมล์โทโทโร่จนตอนนี้ป้ายรถเมล์เนี่ยกลายเป็นจุดท่องเที่ยวยอดฮิตของญี่ปุ่นไปซะแล้ว
อ๋อโอเคเป็นแลนด์มาร์คไปแล้วเนาะ
เป็นแลนด์มาร์คไปเรียบร้อยแล้วใครอยากไปเจอโตโตโร่ก็ไปได้ที่นี่
อ่า จุ ดเช็คอิน
ใช่เป็นจุดเช็คอิน
เอออ่ะต้องไปกันต้องไปกันถ้ามีโอกาส
นี่
เออแต่เขายังไม่เปิดประเทศนี่ใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ถ้าไปก็ต้องเป็นกรุ๊ปทัวร์ใช่ไหมพี่
หมายถึงว่า เออต้องไปเป็นทัวร์ไปเองยังไม่ได้
ถ้าประเทศญี่ปุ่นเปิดปุ๊บสถานที่แรกที่พี่อยากไปอันนี้คือแบบว่าไม่ต้องไปแบบกรุ๊ปทัวร์ไปได้เองเลยอย่างเงี้ย พี่ก๊อฟจะไปไหน
ผมจะไป สวนสนุก
ไปสวนสนุกใช่ไหมอ้าวอันนี้เป็นเรื่องจริงนะผมว่า
<laughs> ผมชอบ
คือ ผมถามมาเป็นร้อยคนแล้วมั้งเนี่ย
จริงๆ
ทุกคนจะบอกว่าจะไปสวนสนุกไม่ว่าจะเป็นขึ้นต้นด้วยตัว D หรือขึ้นต้นด้วยตัว U
แล้วผมจะไปที่ฟูจิคิวก่อนเลยผมชอบมาก
หรือตัว F
ผมชอบมากสนุก
ใช่
สนุกจริงๆเลยอ่ะ
ทุกคนจะคิดถึงสวนสนุกมากๆ
คือฟูจิคิวเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าเป็นสวนสนุกที่แบบว่า
แต่มันเสียวนะพี่
พวก ของเล่นเสียวๆคุณผู้ชมแล้วมันเป็นแบบว่าเป็นพวกติดอันดับโลกหมดเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
สนุกสนุก
เสียวเสียวเสียว
แต่ลงมาใจสั่นเลยนะใจสั่นเลยอ่ะแต่ชอบเนี่ยอยากไป
อยากไปอยากไป
อ่ะรอเขาเปิดก่อนแล้วกัน
ครับผม